หลายคนน่าจะเคยเห็นไลฟ์ขายของที่แบบ โอ้โห ยอดขายถล่มทลายเป็นใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์เบื้องหลังความสำเร็จของเจนนี่รัชนก ที่เขาเปลี่ยนการไลฟ์ธรรมดาธรรมดาบน TikTok เนี่ยให้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ใครๆก็เรียกกันว่า เทศกาลเจนนี่ครับ คือมันเป็นภาพที่แบบออเดอร์เข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ แบบถล่มทลายจริง ๆ จนต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่การขายของธรรมดาแล้ว แต่มันกลายเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่คนพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย จนเกิดเป็นคำว่าเทศกาลเจนนี่ขึ้นมานี่แหละครับ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จระดับปรากฏการณ์นี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะฮะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มตั้งแต่ไอ้ปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ไปดูกันที่โมเดลธุรกิจที่บอกเลยว่าฉลาดมาก คือมันช่วยลดความเสี่ยงได้ยังไง ตามด้วยกลยุทธ์ไลฟ์แบบมาราธอนของเขา แล้วก็การสร้างบรรยากาศที่มัน real มันตื่นเต้น พลังในการดึงคนดู และสุดท้ายเราจะรวบทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้เห็นเป็นสูตรสำเร็จของเจนนี่กันเลยครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย ปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่ คือต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าเลยนะครับ แต่หัวใจสำคัญมันคือประสบการณ์ที่มอบให้คนดู คือเขาไม่ได้แค่มานั่งไลฟ์ขายของไม่ใช่เลย แต่เหมือนกับว่าเขากำลังจัดเทศกาลออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่แบบฉีกกฎการตลาดเดิมๆที่เราเคยเห็นกันมาจนหมดสิ้นเลยครับ แล้วคำถามคือเทศกาลที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อยู่ที่โมเดลธุรกิจของเขาครับ ซึ่งมันชาญฉลาดมากจริงๆ มันเป็นเรื่องของโครงสร้างการจ่ายเงินที่ออกแบบมาให้แบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่กล้าที่จะเข้ามาลอง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของวงการเลย โมเดลที่ว่านี้เขาเรียกว่า performance based pricing ครับ พูดง่ายๆก็คือจ่ายเมื่อได้ผลงานหรือจ่ายตามยอดขายนั่นเอง คือปกติแล้วเนี่ยแบรนด์ต้องทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปก่อนเลยใช่ไหมครับกับการตลาด แล้วก็ไปลุ้นเอาว่าจะขายได้หรือเปล่า แต่โมเดลนี้มันกลับกันเลยครับ มันแทบจะเปลี่ยนความเสี่ยงของแบรนด์ให้กลายเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ ลองมาดูขั้นตอนกันนะครับ มันง่ายมากจริง ๆ คือแบรนด์จ่ายค่าเปิดตะกร้ามา สมมติว่า ห้าหมื่น บาท เงินก้อนนี้จะการันตียอดขายให้เลย พัน ออเดอร์แรก จบ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง พอขายครบ พัน ออเดอร์แล้ว เจ้าของแบรนด์ก็ค่อยมาตัดสินใจว่าจะเติมของแล้วไปต่อล็อตสองไหม เห็นไหมครับว่ามันเคลียร์มาก ความโปร่งใสแบบนี้แหละที่มันซื้อใจแบรนด์ต่างๆ ได้ พอมาดูเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือโมเดลแบบเดิมๆที่แบรนด์ต้องเจอ คือเหมือนซื้อหวยอะครับ จ่ายเงินไปก่อนแล้วก็ภาวนาเอา แต่ดูฝั่งขวาที่เป็นโมเดลของเจนนี่สิครับ มันเปลี่ยนการตลาดให้กลายเป็นการลงทุนที่เห็นผลชัดเจน คือมันเปลี่ยนจากคำว่าหวังว่ามาเป็นแน่นอนว่าได้เลย โอเค พอมีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้ววิธีไลฟ์ขายของล่ะ ก็ทำยังไง นี่แหละครับ คือเสาหลักต้นที่ สอง กลยุทธ์การไลฟ์แบบมาราธอน ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของความนานอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปเลย จากแค่แม่ค้ากลายเป็นหัวตลาดครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง ฟังไม่ผิดครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมงจริง ๆ คือไลฟ์กันแทบจะทั้งวันทั้งคืนเลย การไลฟ์ที่ยาวนานขนาดนี้มันสร้างสภาวะที่เรียกว่า always on ขึ้นมาครับ คือไม่ว่าจะเปิดเข้ามาดูตอนไหน ก็เจอเจนนี่ก็ยังไลฟ์อยู่ตรงนั้นเสมอ มันเลยกลายเป็นพื้นที่ที่แบบไม่เคยหลับใหล แล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกว่า เฮ้ย พลาดไม่ได้เลยสักนาที และนี่แหละครับคือ keyword ที่สำคัญมาก หัวตลาด แนวคิดนี้มันพลิกเกมไปเลย คือเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแม่ค้าที่ต้องมานั่งขายของเองทุกชิ้น แต่มองว่าตัวเองเป็นหัวตลาดครับ เป็นเหมือนผู้จัดงาน เป็นคนคุมพื้นที่ เป็นคนดึงคนให้เข้ามาเดินในตลาดของเขา ซึ่งบทบาทนี้มันใหญ่กว่า แล้วก็ทรงพลังกว่าการเป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่งเยอะเลยครับ แล้วพอเป็นหัวตลาดแล้วมันดียังไง ข้อแรกเลย คือเรื่องความน่าเชื่อถือครับ การที่เจ้าของแบรนด์ตัวจริงเสียงจริงมาพูดเองเนี่ย คนดูก็รู้สึกว่ามันจริงใจกว่า ข้อ สอง คือพลังของ community ครับ คือเขาใช้ฐานแฟนคลับของตัวเองที่มีอยู่มหาศาลเนี่ย เป็นเหมือนแม่เหล็กก้อนใหญ่เลย ที่คอยดึงดูดลูกค้าให้กับแบรนด์อื่น ๆ ที่เข้ามาในตลาดของเขา สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นระบบนิเวศที่win-win กันทุกฝ่ายครับ เอาล่ะ มีโมเดลธุรกิจที่ดีแล้ว มีบทบาทที่ชัดเจนแล้ว แต่ถ้าไลฟ์ออกมาน่าเบื่อ ก็คงไม่มีใครดูถูกไหมครับ นี่แหละครับ คือเสาหลักต้นที่ สาม ที่สำคัญมาก นั่นก็คือการสร้างบรรยากาศ บรรยากาศที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย มันมีเสน่ห์เหมือนกับงานวัดแหละครับ ที่มันทำให้คนดูติดหนึบ แล้วก็พร้อมจะกด ซี เอฟ ได้ตลอดเวลา แล้วอะไรที่ทำให้บรรยากาศมันเหมือนงานวัด มันคือส่วนผสมหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือความ real ความเป็นธรรมชาติ สไตล์บ้านๆ ไม่ต้องจัดฉากอะไรเยอะแยะทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงง่าย สอง คือความสด มีการต่อรองกันสดๆ กลางไลฟ์ มีการตัดสินใจขายเพิ่มกันตรงนั้นเลย มันเลยตื่นเต้นเร้าใจ แล้วก็เน้นความบันเทิง ไม่ใช่ยัดเยียดโฆษณาอย่างเดียว และที่สำคัญมากๆเลยคือ เขาเข้าใจอัลกอริทึมของ TikTok ดีมาก รู้ว่าต้องสลับสินค้ายังไงให้คนเห็นเยอะๆ พอทุกอย่างมันมารวมกัน มันเลยไม่ใช่แค่การขายของครับ แต่มันคือโชว์สดๆ ที่เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมความ real ความไม่สมบูรณ์แบบ ความจริงใจแบบเนี้ยถึงขายได้ดีเป็นเทน้ำเทท่า คือในยุคที่ทุกอย่างมันดูประดิษฐ์ ดูปรุงแต่งไปหมด บางทีสิ่งที่คนโหยหามากที่สุด อาจจะไม่ใช่ความ perfect ก็ได้ แต่เป็นความรู้สึกที่ว่า เออ คนนี้เข้าถึงได้จริง ๆ แล้วความไว้วางใจมันก็เกิดจากตรงนี้แหละครับ
พอสร้างบรรยากาศที่ดึงคนดูให้อยู่ได้แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือทำยังไงให้คนดูเยอะขึ้นไปอีก และนี่ก็คือเสาหลักต้นที่ สี่ ครับ พลังแห่งการดึงดูดผู้ชม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ดึงคนมาดูไลฟ์ของตัวเองนะครับ แต่มันคือการแบ่งปันสปอตไลท์และความสำเร็จให้กับคนอื่น ๆ ด้วย ลองดูที่กราฟนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย ยอดคนดูมันพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ตอนที่มีคนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์คนอื่นมาร่วมแจม ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ใช่แค่การปั๊มยอดวิวชั่วคราวนะครับ แต่มันคือการผสมข้ามฐานแฟนคลับ เหมือนกับว่าแฟนคลับของเจนนี่ก็ได้มารู้จักแขกรับเชิญ แล้วแฟนคลับของแขกรับเชิญ ก็ได้มารู้จักเจนนี่ และที่สำคัญคือแบรนด์ที่มาในวันนั้น ก็ได้เจอลูกค้ากลุ่มใหม่ๆทันทีเลยครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่win win win กันทุกฝ่ายเลย ตัวเจนนี่เองก็ได้คอนเทนต์ที่สดใหม่ แขกรับเชิญก็ได้โปรโมตตัวเอง และที่ได้ประโยชน์สุดๆ เลยก็คือแบรนด์ต่างๆ โดยเฉพาะแบรนด์เล็กๆ ที่จ่ายค่าเปิดตะกร้ามาแค่ก้อนเดียว แต่สิ่งที่ได้กลับไปคือพื้นที่สื่อ คือการเข้าถึงคนดูจำนวนมหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้ มันเหมือนกับการทำให้การตลาดแบบ mass mass เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ เอาละครับ เราเห็นเสาหลักทั้ง สี่ ต้นกันไปแล้ว ทั้งโมเดลธุรกิจ กลยุทธ์ไลฟ์ บรรยากาศ แล้วก็การดึงคนดู ทีนี้เรามาลองเอาทุกชิ้นส่วนมาประกอบร่างกันดีกว่า เพื่อถอดรหัสออกมาเป็นสูตรสำเร็จของเจนนี่แบบสมบูรณ์ครับ ถ้าจะสรุปออกมาเป็นสูตรสำเร็จหลักๆ เลยนะครับ มันจะประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญที่ทำงานสอดประสานกันแบบลงตัวเป๊ะๆ หนึ่ง คือโมเดลธุรกิจที่มันฉลาดมากในการลดความเสี่ยง สอง คือกลยุทธ์การตลาดที่สร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นเหมือนงานวัด และ สาม คือความเชี่ยวชาญในตัวแพลตฟอร์ม คือความเข้าใจในอัลกอริทึมของ TikTok อย่างลึกซึ้ง ซึ่ง สาม อย่างนี้ขาดอันไหนไปไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ การมีชื่อเสียงอาจจะเป็นแค่ใบเบิกทาง หรือเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ แต่ความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริง ๆ ของเคสนี้เนี่ย มันเกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างศาสตร์และศิลป์ มีทั้งกลยุทธ์ธุรกิจที่เฉียบคม การตลาดที่เข้าใจจิตใจคนดู และที่ขาดไม่ได้เลยคือความรู้ลึกรู้จริงในแพลตฟอร์มที่ตัวเองใช้อยู่ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้คิดตามกันไปก็คือ โมเดลแบบเทศกาลเจนนี่ที่มันผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเอง การสร้างความบันเทิง และการตลาดที่วัดผลได้ชัดเจน มันอาจจะเป็นภาพของอนาคตของวงการ Live Commerce ที่เรากำลังจะได้เห็นกันมากขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้ไปหรือเปล่าครับ